รู้ไหมว่าสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนไทยอยู่เยอะที่สุดในยุโรป ไปทางไหนก็เจอนึกว่าอยู่ประเทศไทย ขนาดแขบินไปเหนือสุดของสวีเดนนะ เพื่อไปดูแสงเหนือที่คิรุน่านะ แล้วนั่งผิงไฟนะ ยังเจอสะใภ้สวีเดนเลยจ้า แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าใครที่เป็นสายฝอน่ะคนสวีเดนเนี่ยชอบสาวไทยมาก และเรื่องที่แขตกใจเรื่องต่อไปนะคือเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียที่นี่นะมีสินค้าไทยเยอะมากอลังการสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้านะคะ shelf เนี่ยคือจัดหนักจัดเต็มมาก ผักผลไม้นะแบบคนอีสานบ้านเฮานะคือเห็นแล้วว้าวมากแน่นเกินมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย
สวิตเซอร์แลนด์เทียบไม่ติดจ้า
แล้วสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่จัดการขยะได้ดีมากๆ จนขยะในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอ จนเขาต้องรับซื้อขยะจากต่างประเทศเพื่อมาทำพลังงานไฟฟ้า
แขมีเพื่อนอยู่ที่สวีเดนนะเขาบอกว่าเคยลืมแยกขยะ อารมณ์ก็แบบทิ้งผิดทางเจ้าหน้าที่นะ ก็เก็บขยะไปแล้วก็ส่งใบเตือนมาเลยจ้าว่าบ้านนี้ไม่แยกขยะ เอาเป็นว่าสวีเดนเนี่ยซีเรียสกับเรื่องขยะมากมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ด้วยซ้ำสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะ แต่ระบบขนส่งเขาก็ทั่วถึงคนนะไม่จำเป็นต้องซื้อรถเลย และรัฐบาลนะก็สนับสนุนคนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะคะ แต่ก่อนนะเขามีลดภาษีให้ด้วยนะ แขว่าประเทศแถวสแกนดิเนเวียเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะ โดยเฉพาะที่นอร์เวย์นะมีรถยนต์ไฟฟ้าเยอะที่สุดแล้ว นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำไมแขถึงชอบมาเที่ยวแถวยุโรปนะ เพราะนอกจากจะเห็นวัฒนธรรมที่แตกต่าง อากาศที่บริสุทธิ์บ้านเมืองสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบวินัยแล้วอะแขยังได้เห็นถึงการพัฒนาในทุกๆด้านของประเทศที่พัฒนาแล้ว